ดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องเดชคนชอบพระนะคะ มีน้องมาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีน้องมาด้วยมาป่วนนะคะ มาป่วนช่อง <laughs>
โอ้ยโย
ไปแล้วนะคะวันนี้เราก็มาถ่ายพระ200
กระโดดเลย
องค์เนาะที่ค้างที่พ่อของหนูค้างไว้เนาะก็ต้องบอกว่า
เยอะมาก
เยอะมาก พ่อของหนูค้างไว้ทำไมก็ไม่รู้ คือเยอะมากแล้วคือพ่อไม่คัดเลยนะคะ
ชัดแล้ว
พระ เนี่ยคืออะไรคัดแล้วตรงไหน
อ๋อ แกะ
เนี่ยดูสิพ่อคัดพ่อบอกว่าคัดแล้วกรอบต้องเอาใส่กับสองอันนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคัดให้พ่ออีกทีนึง อ่ะวันนี้หนูก็จะมา ถ่ายคลิปกับพ่อนะคะอันนี้คืออะไร
ครับ อันไหน อันนั้นมันหลุด อันไหนที่มันหลุดไหม เอาใส่เข้าไปให้พ่อหน่อย
อันนี้พระไม่มี
ครับ อันนี้จะเป็นชุดของ ลูกค้าสมุทรปราการ <laughs> ลูกค้าสมุทรปราการที่ผม ต้องบอกว่า
สนิท
มีบางองค์ที่ผมเช่ามาแต่ว่า องค์แบบนี้นะครับ องค์แบบนี้ที่ผม บอกว่าเป็นพระสายโรงงานนะครับ เป็นพระสายโรงงาน ที่ผมไม่ได้แบบ เช่าหานะครับ นี่เป็นพิมพ์ที่ต้องบอกว่าเป๊ะเลยนะครับ คือ พิมพ์เดียวกันเนี่ย ที่ผมเห็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวนะ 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 <laughs> สามองค์แล้ว ข้าวลองเลือกสิลูก อันไหนที่แบบพิมพ์แบบนี้ เอาไหมพ่ออีก <laughs> มีอันไหนที่พิมพ์แบบนี้อีกลูก อันนี้เป็นพิมพ์พระสายโรงงานที่ต้องบอกว่า
นี่หรือเปล่า
นี่
นี่หรือเปล่า
<laughs> เหมือนกันอะไร
อันนี้
เอ้ยเอ้ย5 องค์แล้วครับ นี่เราได้พระ ที่เป็นพิมพ์ทรง
นี่เหรอ
นี่ต้องโอ้ย6 องค์ นี่ โอ้ใครบอกว่าเป็นพระแท้ครับ มาเอากับผมนี่ ผมมี6 องค์แล้วนะครับ
นี่หรือเปล่า
นี่ต้องบอกว่า
สองอันนี้ที่หนูเลือกว่า
อย่าเผลอดูพิมพ์นะครับ อย่าเผลอดูพิมพ์นะ ฝั่งทางนี้จะ เหมือนหมุนตรงขึ้นไปแล้วก็หักแบบว่าตามที่
เอ๊ะ
เขาเล่ากล่าวขานกัน แล้วก็เราก็ไปจำว่า เอ้ย มันต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับ แล้วก็
ใช่ไหมอ่ะ
ฝั่งทางนี้ จะ
เนี่ยพ่อ
โค้งนะครับ ฝั่งทางนี้จะโค้ง
พิมพ์ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ ลองหามาได้6 องค์แล้วนี่
อันนี้อ่ะ
ได้6 องค์แล้ว อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นคนละองค์ คนละพิมพ์
อันนี้ล่ะ
มีไหม มีแบบนี้อีกไหม เอามา ต้องมีแหละ
น่าจะอันนี้มั้ง
เอ้ย อันนี้อีกพิมพ์นึง อันนี้พระเก๊อีกพิมพ์นึง
เอาเหรอ
ใช่
นี่หรือเปล่าวะ
อย่าว่าสิ
เออขอโทษ
<laughs>
ลืมไปลืมตัว
ขอโทษไม่ได้แล้วไปแล้วเพราะอัดคลิปอยู่
เอาใหม่เถอะอัดคลิปใหม่เถอะ <laughs>
<laughs> อย่าวะอย่าวะ
อันไหนอ่ะอันนี้หรือเปล่า
เอาลองเทียบดูลูกลองเทียบอ่ะ ไม่ใช่อัน
ไม่หนูจะรู้ได้ยังไง
นั้นเก๊อีกพิมพ์หนึ่ง
แล้วก็บอกเขาเก๊ไปหมดทั้งหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงก็เอาไปเทียบนี่ เนี่ยลองเอาไปเทียบลองเอาไปเทียบองค์หนึ่งลูก เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไง เหมือนยังกะแกะเอาวางให้พ่อดูเนี่ย
สีไม่เหมือนกัน อันนี้องค์ใหญ่อันนี้มันเล็ก
ไหน ลองวางข้างๆกันสิ
ไม่เหมือนสีไม่เหมือนชัดเจน
เออไม่เหมือนได้ยังไง
นี่มันเหมือนอันนี้
มาที่เดียวกันเลย มาอ่ะขอพ่อขออีกอ่ะน่าจะมีอีกอ่ะ
หนูขออันนี้
ไม่เอามาเรียงกันก่อน เอามาเรียกมาอีกเลือกมาอีกอ่ะให้พี่เขาแบบคนที่ยังไม่ได้เห็น พิมพ์นี้ โอ้โหนี่ถ้าบอกว่าแท้ถึงยุคนะถ้าใครบอกว่าแท้ถึงยุคนี่ อยู่กับผมนี่6 ล้านแล้วนะ
อันนี้หรือเปล่า
1 ล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้านโอ้ย 7ล้านแล้วลูก
อัน นี้ไม่ใช่อ่ะ
7ล้านแล้ว
อันนี้อ่ะ
เอามา
ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
เออ อันนี้ถี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ถี่
เอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้
พ่อถ้าอันไหนไม่ใช่เอาอันไหนไม่ใช่เอาไว้แยกออกอันนี้ล่ะ
ต้อง มี เอาแยกออกแยกออก ไม่ใช่อีกพิมพ์หนึ่งนั้นเป็นพระเก๊อีกพิมพ์หนึ่ง
นี่ล่ะ
ไม่ใช่อีกพิมพ์หนึ่ง
บอกเขาว่าเป็นพระเก๊ตลอดเลย
เอานี่ <laughs> เอามาเรียง8ล้านนี่องค์ที่8เหมือนกันไหมนี่8 ล้านแล้วครับ8ล้านแล้วไม่
นี่ล่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นถี่ไม่เกี่ยวอันนี้ก็เป็นถี่ไม่เกี่ยว
8 ล้านแล้ว ครับ
อันนี้ล่ะ
ไม่
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
อันนี้ล่ะอันนี้
เอาให้มันครบให้
เร็ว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 ดู
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เลือกถาดอื่นเลยนะเนี่ยออกแยกออกไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะจะให้ครบ10องค์ครับไม่ใช่ครับ เฮ้ย อ๋อไม่ ไหน
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงอะเนาะ
อืม
แต่ <laughs> เอามา มีอีกไหม ถาดเดียวครบ10ไม่มีถึง10ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหพลาดนะเนี่ย ได้8องค์
อันนี้ใช่พระเก๊ปะเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นพระ ที่ไม่ถึงยุคครับเป็นพระที่ไม่ถึงยุค อันนี้เหรอ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ
พ่อผักเองหนูไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แค่คล้ายๆนะแค่คล้ายๆแต่ก็อีกเก๊อีกแบบหนึ่ง
นี่
อันนี้แค่คล้ายๆแต่เป็นเก๊อีกแบบหนึ่ง
ดูในมือหนูก่อน
ในมือลูกไม่มี เอาเลือกถาดอื่นมา เลือกถาดอื่นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยเอาถาดนี้ให้พ่อดูให้หมดก่อนแล้วก็จะแยกกันอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อน
โอเค
อย่าพึ่งบอกให้ดูตรงนี้
โอเค
ถ้าไม่ใช่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครบ10เมื่อไหร่เราก็ ไปดูพิมพ์อื่น
เอ้า
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หรอมาอะไรเลือกมาเลย วางลงทีละองค์อ่ะ หาแฝด อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่แล้วนี่ นี่นะครับนี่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 เหมือนกันเด้ออันนี้9องค์แล้วลูก ครบ10นี้คือพอเลย ครบ10นี้เราไปพิมพ์อื่นเลย นี่ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่พ่อก็แยกออกให้หน่อยพ่อก็มีมือมีเท้าเหมือนกันน่ะ
อ๋อเหรอ อ้าวเหรอพ่อมีมือมีเท้าเหรอ
เอา
นี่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  อ๋อไม่ใช่องค์นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก
เดี๋ยวนะกระจกหน้ามันอย่างเงี้ย
นี่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ใกล้เคียงแค่ใกล้เคียงนะ
อย่าพึ่งแป๊บนึงนะ
หมดยัง
ยัง เดี๋ยวอย่าพึ่งไปเริ่มมันใหม่ดิ พ่อนี่ชอบเลย
เอามาเร็ว หมดยัง อุ้ยหายากแฮะ พิมพ์นี้ยังไม่ครบ10เลย160องค์นี่ เอาให้ถึง10ก็พอก่อนก็พอ เดี๋ยวเราไปดูพิมพ์อื่น
เออ
โอ้โห มันเลยลูกเอ้ย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็เอาออกบ้างเถอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
พาตก
ไม่ใช่ อู้หายากแฮะ หายากแฮะ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง โอ้ เป็นพิมพ์ที่วนๆกันอยู่2องค์ เอามา
มองไม่เห็น
เฮ้ยไม่มีแล้วเหรอ สงสัยจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
มันยังมีอีกอันนึง
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้
เอ้
ย10 องค์แล้วค่ะ
ครบ 10อ๋อแกะ ให้พ่อ เราจะดูแบบ
ขออะไรที่มันเอากรรไกรก็ได้พ่อ
แกะ ออกกันไกลนะ ครบ10องค์แล้วโอ้โหดีใจมากเลยลูกสาวดีใจมากเลย เป็นพระ10องค์แล้วพ่อขอเรียงใส่ถาดนะลูก พ่อขอเรียงใส่ถาดว่า เหมือนกันแค่ไหนนะ หลายๆท่านที่สะสมก็จะได้แบบว่า ขอ เป็นวิทยาทานนะครับว่าพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้แกะออกเลยลูกแกะออกจากกรอบเลย พิมพ์นี้ต้องบอกก่อนว่า บน5ล่าง5นะ บน5ล่าง5อันนี้ยังไม่ได้หาครบ
พ่อก็จะไปใบ้หัวเขา
160 องค์นะ
ใบ้หวยเขาอีกเนาะ
อันนี้คือยังไม่ใช่แบบ ครบ160องค์ยังเหลืออีกฐานหนึ่งแล้วก็ ฐานเล็กอีกฐานหนึ่งนะครับ ห
เดี๋ยว
รืออันนี้ครบยังลูก
เรา ยังไม่ครบเดี๋ยวเราหาอีกหนึ่ง
ไหน เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้าอีก2องค์อยู่ไหน อีกองค์หนึ่งอยู่ไหนลูก
ไม่รู้
เมื่อกี้ลูกแกะยัง อ๋อนั่นไงแกะเลย ต้องเป็นแบบ จะได้ดูว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน
เดี๋ยวพี่เปิดให้น้องภู แป๊บนึงนะพ่อแกะให้หนูหน่อย
ได้ น้องไปไหนลูก
น้องจะเข้ารถพ่อ
เดี๋ยวพิมพ์อื่นๆนี้คือมันแกะให้ดูเฉยๆนะครับว่าพระที่มาจากสมุทรปราการก็คือ สมัยก็คือพี่เขาก็เช่าแบบเรื่อยๆนะครับเช่ามาเรื่อยๆ แล้วก็เก็บมาประมาณแกก็นับให้ผมเนี่ย160องค์นะครับ160องค์ แต่ก็มีพระที่เนื้อหาถึงยุคนะครับ เป็นบางองค์อยู่นะครับที่ผมได้กับแกมานะครับ เดี๋ยวผม จะลองหาเพิ่มเติมนะครับว่า พิมพ์นี้นะเฉพาะพิมพ์นี้นี่ กี่องค์นะครับเฉพาะพิมพ์นี้นี่กี่องค์ อันนี้ก็น่าจะ เป็นพิมพ์เดียวกันน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกัน
มาแล้วค่ะ
อ่ะเลือกถาดนี้เลือกถาดนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่พ่อออกนะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้น่าจะใช่ เดี๋ยวพี่เขาไม่เห็นเดี๋ยวลองเลื่อนลงมาข้างล่างกัน เดี๋ยวโอเค
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวนะพ่อลองดูก่อน
อันนี้พ่ออันนี้ใช่ไหม
อันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง ใช่อันนี้พิมพ์หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเก๊อีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ จะมีมากกว่า10ไหม นี่เจอแล้วเจออีกองค์หนึ่งแล้วเรียงไว้ไหนล่ะ เรียงไว้ข้างบนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งเก๊อีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ก็เก๊อีกพิมพ์หนึ่งขอบล่างฟันหนูนี่ขอบล่างฟันหนู ช้าๆสิลูกพ่อไปไม่ทันนะเนี่ย พ่อไปไม่ทันเขาเนี่ย อ่ะ12แล้ว เป้าหมายเราเท่าไหร่เนาะเนี่ย
20
20เหรอ
เอ้ย15ก็พอแล้ว ถ้าเกิน15ก็ประมาณ20
20เหรอ
ถ้าไม่ถึง20ก็ประมาณ10 10 10อะไรอ่ะ
อ้าวใครบอกว่า
16นะ
เป็นพระดีเอาอยู่กับผมนี่ก็น่าจะ หลายองค์นะเนี่ย ถ้าใครบอกเป็นพระดีอยู่กับผมก็หลายองค์เนาะ ลองดูนะลองดูเผื่อ ยังเช่าพิมพ์นี้อยู่ต้องบอกก่อนว่าเผื่อ พี่ๆยังเช่าพิมพ์นี้อยู่นะครับวันนี้ก็จะให้ดูแบบ ตาสว่างไสวไปเลย
<laughs> ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยคลิปนี้
ไม่ต้องหลับต้องนอนเลยเหรอ เฮ้ย
ข
เกือบแล้ว
อมีคัตเตอร์หน่อย
โอ้องค์หนึ่งนี่ใช่ไหม
ใช่
องค์นี้ใช่ไหม
ขอมีคัตเตอร์หน่อย
15โอเคนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
15 พอไหม 16เลยแถม
16
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เพิ่มก็ได้เพิ่มก็ได้ตามใจ
ฮะ เพิ่มไหม
เพิ่มก็ได้
เพิ่มองค์หนึ่งนะครับ โอเคเพิ่ม16องค์หนึ่ง
ตอนนี้เพิ่ม
เพิ่มมา1องค์นะครับ
ตอนนี้ถ้ามันหมดถ้า
โอ้นี่เจออีกแล้ว
นี่เห็นไหม17แล้วนะคะ
17แล้ว
แล้วก็ถ้าเจออีกอันก็น่าจะ20แล้ว 18 19 20เอา 20
20เหรอ เดี๋ยว นะใครที่แบบเล็งๆพิมพ์นี้อยู่นะ
เนี่ย
ไม่ใช่นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งลูกที่แบบไม่ถึงยุค
ถ้าหมดก็หมดแค่นี้
อ้าวเจออีกแล้วครบ3แถว
การประมูลมาแล้
<laughs> เจอพอดีครบนะครบนะ6
ว
3
อะไร
6 3 18
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
นี่ก็คือเป็นคู่ นะครับ
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมเลื่อน ฮะ
อันนี้ล่ะ
นี่ไม่ใช่ ถ่ายคลิป ปั๊บนี่ ชู2นิ้ว ว่า อันนี้จะโอเคพอแล้วลูกไป เรากลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
ถ้าเจอพิมพ์นี้นะครับถ้าเจอพิมพ์นี้ถ้าใครที่ดูคลิปก็ นะครับ
จุ๊จุ
ในเพจหรืออะไรนะครับ หรือที่ตลาดพระนะครับแบบนี้นะครับ นี่ผมให้ดูนะครับนี่คือพิมพ์พระเก๊ พิมพ์พระเก๊ เห็นไหมครับพิมพ์พระเก๊ต้องบอกว่า ผมถือให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ <laughs> พิมพ์พระเก๊อันดับหนึ่งเลยนะ นี่นะครับ แตกต่างที่แต่ละเนื้อหาเฉยๆนะครับ แตกต่างกันที่เนื้อหาเฉยๆนะครับ แบบนี้ผ่านได้ผ่านเลยนะครับพี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว อีก องค์อื่นๆเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามีเก๊พิมพ์ไหนอีกนะครับที่เยอะมากนะครับ อันนี้แค่เจ้าเดียวนะครับ160องค์นะครับที่ผมแยกออกมาเป็นพิมพ์พระเก๊ ที่ ต้องบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะพี่เขาอาจจะเก็บมาเรื่อยๆไม่ลืมว่าเอ๊ะ คือแต่ละเนื้อเนี่ยมันโซนคล้ายๆกันนะครับโซนคล้ายๆกัน แต่ละเนื้อหาจะโซนคล้ายๆกันนะครับ จะต่างกันอยู่นะครับเนี่ยโซนบางองค์ก็จะต่างเนื้อนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับในเนื้อแบบนี้นะครับ หลักๆแล้วเนื้อแบบนี้ ผ่านได้ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าดีหน่อยคือว่า พระที่ผมได้มานะครับในรอบนี้ที่ผมเหมามาเนี่ยเหมามาเพื่อที่จะให้แบบเป็นการศึกษาแต่ผมก็ได้กรอบนะครับผมก็ได้กรอบแบบกรอบเงินเก่าๆนะของพี่เขามาหลายกรอบเหมือนกันนะครับ ผมก็เอามาใช้นะครับเอามาใช้ แต่พระไม่ใช่นะครับพระไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพระของพระวันลบนะครับอันนี้คือเป็นพระของพระวันลบนะครับ ที่ผม ใช้อยู่นะครับที่ผมใช้อยู่แต่กรอบเป็นของพี่ชายที่160องค์นะครับ อันนี้หลังแบบนี้นะครับอันนี้ผมได้มาล่าสุดนะครับ ไม่ได้มาล่าสุดแต่ก็ ไม่ได้ แบ่งยังไม่ได้แบ่งนะครับ ใส่คอก่อนนะครับ เนื้อโกเดผมแบ่งออกไปหมดนะครับ องค์นี้มาเดี๋ยวรออีกองค์ใหม่นะครับเดี๋ยวรออีกองค์ใหม่ โอเค ครับเนื้อโกเดเดี๋ยวคลิปหน้า อยู่ไหนเนาะ ผมจะถ่ายเนื้อโกเดให้ดูคู่กันนะครับว่าโกเดแบบ เป็นพระไม่ถึงยุค โกเดพระไม่ถึงยุค อยู่ไหนเนาะ ผมแยกออกมาอยู่แต่น่าจะหลงกันแล้วล่ะ อ๋อนี่เจอแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผม จะแยกนะครับว่าโกเดที่เนื้อหาไม่ถึงยุคกับโกเดที่เนื้อหาที่ผมสะสมแบ่งปันนะครับเป็นแบบไหนนะครับ นี่ต่างกันนะครับ เดี๋ยว แคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ ปั๊บ โอเคครับ